ครับผมสวัสดีครับพบกับชิดปากแปรนะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ร้านกาแฟนะครับผมตอนแรกเราก็คิดว่าเป็นแค่คอนเทนต์นะครับทีนี้เอาจริงครับผม
ใส่พาไปเบิ่ง
เซ้งร้านแล้วครับผมเซ้งร้าน
พาไปเบิ่งนะครับ
นี่เด้เราอยู่นี่
กล้องเหรอวะ
เซ้งร้านแล้วครับเอาเปิดประตูเร็วเร็วเร็ว
ประตูอย่างนี้คือนี่โว้ยเนาะ
อ้ายสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แอดชิดเสียงล้านบ่
เล่านี่แล้วเซ้งร้านแล้วครับร้านกาแฟเซ้งร้านนะครับมาขนของหนีแล้ว
ไม่ได้เซ็งหรอก
เอเมียวสวัสดีครับ
ครับนี่ครับ
สวัสดีครับ
เขาต้องฟาดแรงๆครับผม
มาแรงๆทำอย่างนั้นสิ
ฟาดแรงๆเพราะว่าข้าวก้อนในเซ้งร้านนี่ผมก็ได้ตั้งเป็นหมื่น
บอก
อย่าทำอย่างนั้น
เอามาแบ่ง เอามาแบ่งอย่างนั้นเด้อ
รอบ นี้เซ้งร้านนะขนจริงๆคราวที่แล้วเป็นแค่คอนเทนต์คราวนี้ขนจริงเอาจริงครับ
เราไม่
มันไม่ได้เซ้งหรอกเพราะว่าของอะไรที่ไม่จำเป็นเราไม่ค่อยได้ใช้เอาลงไปใช้อยู่ที่นู่น
โอ้เอาลงไปใส่อยู่ร้านข้างล่างโอ
อยู่นี่ก็มีเวลาก็ขึ้นมาขายเหมือนเดิมนะครับ
้ เอานึกว่าเซ็ง
ทนุถนอมของไว้ก่อน
ใครจะมากล้าเซ้ง
แอดชิดปล่อยข่าวไปเรื่อยนะครับ
โอ้ย
เออ
ราคากันเองว่าซั่น
ว่า ราคากันเองอะแน่เพื่อถ้าหมดยังกันราคากันเองกันดิ
ว่า
ใส่จะเอาไหนขึ้น
ยังเก็บความสะอาดก่อน
โอ้เก็บความสะอาดก่อนโอ้ตายแล้วอุตส่าห์มาสิมาฝ่ามายก
ดูแลต้นไม้ก่อน
มาหดน้ำเนาะ
ครับผม มัน
อยู่โรงงานมาเนาะพี่เห็นโพสต์ในเฟซนี่ไง
ครับครับอยู่บ้านที่ในเมืองครับ
เพิ่นไปเปิดร้านอยู่สกล
บ้านเลย
ขายอยู่นั่นอยู่นู่นนะอาศัยว่ามันมีไรเดอร์นะ
ไลแมน
พวกไลน์แมนไรเดอ
ไรเดอร์ไรเดอร์
ไรเดอร์โอ
ร์แหละ ไลน์แมนกับสิว่าโฆษณาของพวกเราก็ยัง
้ อ๋อ
<laughs> สั่งไลน์แมนนะครับ
อ๋อ
ถึงบ้านเนาะส่งถึงบ้าน
มีไลน์แมนแล้วก็ มันลูกมันก็ลงไปเรียนอยู่นู่นมันก็อาศัยได้ช่วยกันอยู่นู่นนะ มาอยู่นี่ก็แพ็คสองรอบแล้วเขาจะมาสมัครสามรอบแล้วก็
เธอมีคนมาขายให้ติ
ว่าซิมีก็ให้แต่ความหวังเขาพอเข้าจริงๆก็ไม่มานะ
อืม
เดี๋ยวคนลีลา
ขายเหมือนเดิมนะครับ FC จ่าเอ็มและแอดชิดอยากเหมาก็สั่งขึ้นมาได้เป็นรอบๆนะ ไม่มีปัญหา
เป็นรอบๆเราจะเอาขึ้นมาส่งใช่ไหม
เราขึ้นมาทำอยู่นี่แหละ
ขึ้นมาทำอยู่นี่อ๋อ
ใครจะจัดกิจกรรมอะไรก็เหมือนเดิมมาเปิดตัวสินค้าก็ใช้สถานที่นี้ก็ติดต่อแอดชิดนะครับเพราะแอดชิดก็อยู่ประจำอยู่แล้ว
อืม
ครับ
ครับ
เขาจะได้เปิดช็อปของใบมั่งมีด้วยนะครับผม
แมนอยู่ครับถ้าผู้ใด
รู้สึกว่าไม่เอางานเลยนะช่วงนี้
<laughs> บ่แม่นดอกคือถ้ามันบ่มีกิจกรรมอยู่นี่เราก็บ่ค่อยได้เปิดช็อปถ้ามีใครมาทำกิจกรรมอยู่นี่ต้องการน้ำเครื่องดื่มอยู่นี่อย่างน้อยๆเราก็ได้เปิดช็อปพร้อมนี้
อืม
เออ
คือบางคนบอกว่าโอ้เจ้าของไม่อยู่ก็ไม่กล้ามา
มาครับติดต่อได้ครับ
ซึ่งที่จริงเนี่ยเนาะเราไม่มีประตูมีอะไรเนี่ยเราก็แสดงถึงว่าใครอยากมาใช้บริการหรือมาทำกิจกรรมอะไรได้อยู่
ติดต่อได้ เราไม่ได้ปิดประตู
ใช่แค่ว่าเราไม่ได้อยู่แค่นั้นแหละ
อืม อืม
มานั่งพักผ่อนได้นะครับ
ครับผมขอใช้สถานที่ได้เนาะครับเนาะ
เพราะว่า
ก็คนรอบละหมื่นเนาะ
ใช่เดือนนี้
<laughs> ใช่ป่ะตอนนั้น
เดี๋ยวนี้ยุคมันเปลี่ยนด้วยนะครับ เพราะว่าตั้งแต่เราทำกาแฟ 32 in 1 ก็มันมี FC มีลูกค้าก็สั่งทางเพจทางอะไร มันก็ต่อเนื่องอยู่แล้ว
อืม
และตอนนี้มันก็มีทั้งโกโก้
อืม
อืมโกโก้
โกโก้นี่ก็คุมหิวอิ่มนาน รูปร่างดีผิวมีออร่านี่ก็วัยรุ่นก็เริ่มสั่งคนที่เรา
อะไรนะอีกทีนึง
ฮะ
อีกทีนึง
คุมหิวอิ่มนานรูปร่างดีผิวมีออร่าครับ
โอ
สโลแกน้สโลแกน
สโลแกนโกโก้ของกับโกโก้กกอก
ใช่โกโก้นะครับ ส่วน
โอ้มันคือหลายกอแท้บัดนี้เป็นหกกอบ่เด้
ฮะ ใช่ มันมีประมาณ9 กอ
โกโก้กกอก เออเนาะ
ครับ
อืมหกกว่า
โอ้หกกอบ่เด้
เราก็เลยว่า
แต่ก่อนกกอกมันมีแค่สี่ใช่ปะ
ใช่มีสี่
เรามาเพิ่มโกโก้อีก
โกโก้อีก
สองกอหกกอครับผม
ครับ แล้วก็มีกาแฟดำอีกนะครับ
นะครับโกโก้กกอก อืม
ทีนี้ก็เลยมันก็ตอบโจทย์สำหรับลูกค้า
อ้าวกาแฟดำสโลแกน
สโลแกนก็คือ คืนความหนุ่มสาวบอกลาวัยทอง
โอ้อันนี้คือกาแฟดำนะครับผม
นะครับผม ครับก็คือเดี๋ยวก็จะเปิดตัวเร็วๆนี้นะครับ ก็คือ
เป็นกาแฟประเภทไหนครับผมเป็นกาแฟ
เป็นกาแฟดำคอกาแฟดำที่ชอบขมๆเข้มๆ
อ๋อครับผม
แล้วก็จวดๆนะครับ ก็
เป็นกาแฟอาราบิก้า
กาแฟอาราบิก้า
โอ้
ชงน้ำน้อยก็จะเป็นเอสเปรสโซ่แต่ถ้าใส่น้ำร้อนเยอะๆก็จะเป็นอเมริกาโน่หรือกาแฟดำร้อนนะครับ
เออ อ๋อ
อันนี้ก็ตอบโจทย์นะครับ ทั้ง 3 ผลิตภัณฑ์ของกาแฟกกอกที่เรามีอยู่ตอนนี้
อืม
ฉะนั้นก็คือว่า FC นะครับ ทั้งของจ่าเอมหรือว่าทั้งแอดชิดไม่ได้มาเที่ยวที่ร้านกาแฟก็สามารถสั่งได้
ตามเพจ
ทางตามเพจได้หรือสั่งผ่าน
ชิดปากแปรได้ครับ
ชิดปากแปรได้หรือจ่าเอมได้นะครับผม
ใจเอ็มได้ครับใจเอ็มใจเอ็มก็ได้ครับ
ตอบโจทย์ตอบโจทย์นะครับ
เพจซื้อยังครับพี่
ฮะ
กาแฟกกอก
ชื่อเพจ
เพจกาแฟกกอกใช่ครับผม
กาแฟกกอกเลยเนาะ ภาษาไทยนะครับ
กาแฟกกอกภาษาไทยเลยนะครับ
ครับ
เข้าไปดูได้นะครับผม
อืม อืม
ส่วนที่มีข่าวว่าเราทิ้งแล้วหรืออะไรตรงนี้ เราไม่ทิ้งไปไหนหรอกครับ
เพราะว่าหมองนี้มันเป็นที่ข่อยหมองนี้มันเป็นบ้านข่อยมันว่า
คือ ครับมันเป็นบ้านของเราบ้านเกิดเรา
เออ
เราตรงไหนที่เราพอจะไปทางนู้นก็เป็นบ้านเหมือนกัน ที่สกล
ครับ
ตรงไหนที่มันหา รายได้ได้
เราก็ต้องทำก่อนเนาะ
เราก็ต้อง ทำก่อน
ครับ
มาจุนเจือตรงนี้นะครับ แต่ก่อนก็หาทางนู้นมาจุนเจือตรงนี้
อืม
หาตรงนี้ไปจุนเจือตรงนั้นนะครับ มันก็ต้อง
อื ม
มีรายได้เกิดขึ้นนะครับ
มีเหตุผลมีเหตุผลอายมีเหตุผล
ครับผม ไม่ใช่อยู่ดีๆเราจะหนีไปอะไรมันไม่ใช่นะครับ
ครับผม ไอ้ที่หายไปนี่จะไปก็คือไปคิดสูตรของโกโก้อยู่ใช่ไหมครับ
ก็ไปพัฒนาในเรื่องของโกโก้
อืม
นะครับ ทั้งรสชาติทั้งแพคเกจจิ้ง
อืม
นะครับ แล้วก็
เอาครบแล้วบ่
มีทั้งกาแฟดำ
<laughs> ฮะ
<laughs> ที่หายไปเนี่ย
โอ
แต่ว่าก่อนหน้านั้นที่ไม่ได้มาก็คือว่าจะมีพนักงานมาสมัครนะครับ
้ อืม
แล้วทีนี้เขาก็มีธุระ
ไม่มา
ไม่มา
ทีนี้ก็เลยจะเซ้งร้าน
ก็ ถามว่าเซ้งร้านเหรอไม่ได้ถึงคำว่าเซ้งร้านแต่ว่าที่เราพูดไปก็คือว่า
โอ้
อันนี้พูดจริงๆจังๆเนาะไม่ได้พูดเล่นหัว
เอาจริงๆไม่เล่นนะ
คือเราพยายามบอกอยู่ว่ายูทูบเบอร์หรือ FC คนไหนที่รับชมไปแล้ว คิดว่าอยากมาลองค้าลองขาย
อืม
ตรงนี้เราก็สามารถมอบอาชีพให้ได้ เราก็คุยกันได้
อืม
นะครับผม
ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้เห็นบ่โอ้
ใช่ แต่ทีนี้ก็คือ อย่างตรงนี้น่ะมันเดี๋ยวนี้มันสถานการณ์โควิดเนาะ
ครับ
มันก็เลยทำให้คนมาน้อยลง ครับผม
ว่าซั่นเถาะ
ไม่มีอะไร
ไปเฮาบัดนี้เฮาขนของไป
ฮะ
ขนของ
คนของ
<laughs>
คนโตบ่
<laughs> ถามผู้ชายไปแล้ววันนี้มาถามทีนี้มาถามผู้หญิงนะครับอันนี้
ไม่ถามเขา
จะไปจริงๆเลยเนี่ยดู
นะคะ
เก็บข้าวเก็บของเรียบร้อย
เราไม่ได้ไป
โอ้ดูแลดูดีดูดี
แต่มีโอกาสเดี๋ยวเราก็มา
คือถ้าไม่อยู่นะครับผมโดนยึดครับ
<laughs> ตอนนี้จะยกร้านให้พี่ชิดจริงๆจังๆแล้วนะคะ
โอ้จะยกร้านให้ชิดนะครับผมอันนี
ดูเป็นเรื่องเป็นราวเลย้
มันเป็นแบบว่าเราอยู่ตรงนี้เราดูให้นะครับเราดูก็ดูไงครับผม
ดูเฉยๆ
<laughs> ดูเฉย
บังเฉยๆ
เบิ่งซื้อครับผมไม่หรอกครับผมต่อไปก็คือน้องนิวก็คือแบบว่าจะให้ผมติดต่อประสานงานให้นะครับผมไม่ว่าใครจะมาจัดกิจกรรมอะไร
ผ่านพี่ชิดได้เลยนะคะ
อยู่ในพื้นที่นี้นะครับผมผ่านชิดได้นะครับได้รับคำยืนยันจาก พี่กิน้องนิวเรียบร้อยนะครับผมก็ใครเกียรติจัดกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆที่อยากจัดกิจกรรมอยู่ในร่มอย่างนี้นะครับไม่ร้อนนะครับ
ใช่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  แอน
นะก็เดี๋ยวติดต่อ
ผ่านได้เลย
ผ่านชิดได้นะครับผมเนาะเดี๋ยวผมจะประสานงานกับทางคุณกิคุณนิวให้อีกรอบนึงนะครับ
ใช่
นี่แหละ
ได้เลย
เพราะว่าช่วงนี้เพิ่นยากอยู่ครับธุรกิจอันหลายพันล้านครับผม
แม่
<laughs> ยากอยู่ข้างล่างครับผมบ่ว่าจะเป็นหมูย่อบ่ว่าจะเป็นโกโก้ครับผมเพิ่งจะว่างมาเห็นหน้าเห็นหนวดนะครับ
ผลิตภัณฑ์หลายว่าค่าช่วงเนี่ย
เออ
เป็นยังไงขนาดเลย
มา มาแล้วก็จะมาขนของหนีจากกันครับผมนะ <laughs> โอ้ยนะครับ นี่ครับใครสนใจ
เออ
ผลิตภัณฑ์กาแฟกกอกครับโทรติดต่อได้นะครับผมนี่ครับตามเบอร์โทรที่ท่านเห็นนะครับเนาะ พูดมีหอดแม่งปีเสือ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ